อ่าวันนี้เราจะมาหลนปลาเจ่ากันนะคะปลาเจ่าแบบนี้นะ จะเป็นอาหารพื้นบ้านโบราณเลยนะของคนภาคกลางนะ เพราะคนภาคกลางตอนล่างเนี่ยสมัยน้ำหลากเยอะๆสมัยก่อนนะเขาจะมีปลาและเขาต้องหาวิธีแปรรูปนะคะเลยเป็นอาหารประจำถิ่นมาเลยนะคะ อ่าจะเป็นปลาแม่น้ำนะคะปลาแม่น้ำหรือปลาสวายนะอ่าเอามาหั่นชิ้นแล้วหมักกับเกลือและ แป้งข้าวหมากนะคะ มามีกรรมวิธีการหมักอีกนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปหน้านะคะวิธีการหมักปลาเจ่านะคะ ค่ะอ่าพอเราได้อย่างนี้มาแล้วเราก็มาหลนนะคะหลนประเภทเดียวกับ ปลาร้าปลาจ่อมประเภทเดียวกับน้ำพริกนะคะอาหารประเภทนี้แล้วมีผักเครื่องเคียงจิ้มนะคะ อ่าส่วนผสมของเราก็มีนะคะมีปลาเจ่านะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะแปะอยู่ใต้คลิปนะคะมีกะทิ อ่ามีน้ำปลา มีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะใบมะกรูดฉีกฝอยนะหัวหอมนะคะพริกเม็ดใหญ่เดี๋ยวเราหั่นท่อนนะคะตะไคร้เดี๋ยวเราหั่นฝอยนะคะอ่าแล้วผักเครื่องเคียงเราเตรียมมาเลยตามที่เราชอบเราชอบอะไรเรา จิ้มได้ทุกอย่างนะเราจิ้มได้ทุกอย่างเราทำมาเลยเดี๋ยวเราทำเสร็จเสร็จแล้วเรามาจัดจานกันนะคะอ้าวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลย เราก็หั่นตะไคร้นี่เป็นฝอยเลยนะคะ ตะไคร้นี่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะล้างมาเรียบร้อย ตะไคร้นี่จะดับกลิ่นคาวนะคะเวลาเราหลน หั่นแบบนี้เลยนะคะ บางคนก็ชอบให้ใส่เยอะๆนะ บางคนก็ใช้ตะไคร้จิ้มเลยนะคะ พริกเราหั่นเป็นท่อนเลยนะคะ ตามชอบนะส่วนมากจะตัดแบบนี้เลยนะคะ หลน นี่นะคะประเภทหลนพวกนี้หั่นพริกแบบนี้เลยนะคะ พอเราจะตักเป็นชิ้นแล้วก็สวยงามโรยหน้าด้วยนะคะ อ่าแล้วหัวหอมเราหั่นตามยาวนะคะหัวหอมเราล้างน้ำ ปอกและล้างน้ำมาสะอาดแล้วนะคะหั่นตามยาวทุกหัวเลยนะคะ หัวหอมยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่าหอมเนี่ยเวลาโดนความร้อนแล้ว จะหวานน้ำจะออกมาหวานเลยนะคะ น้ำจะหวานธรรมชาติ และอีกอย่างเป็นกันหวัดได้ดีที่สุดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปหลนกันเลยนะคะ เราไปหลนกันเลย ขั้นแรกเราตั้งกะทิก่อนเลยนะคะ ตั้งกะทิให้ร้อนนะคะ อ่า เราไปทำวิธีหลนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ เอากะทิลงก่อนแล้วปลาเจ่าตามเลยนะคะ ตั้งไฟให้เดือดเลย เราใส่กะทิลงก่อนนะคะ ปลาเจ่าตามเลยนะคะ น้ำปลาใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า เราให้เดือดนิดนึง อ่า เราใส่หัวหอมน้ำตาลตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ลงไปเลย แล้วเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ อ่า ตอนช่วงนี้กลิ่นจะหอมออกมาเลยนะคะ จะหอมมากๆเลย อ่า นี่คืออาหารพื้นบ้านของคนภาคกลางตอนล่างนะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งข้าวหมากนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ แป้งข้าวหมากนี่มีประโยชน์มากเลย ใส่พริกและใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ อ่า น้ำของเราจะพอดีเลยนะ แล้วหอมมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพอสุกแล้วเคี่ยวงวดนิดนึง เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ หอมมากๆเลย เราหล่นมาแล้วหน้าตาสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ จัดจานมาแล้ว จะสวยงามมาก น่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า เราจัดผักเคียงทุกอย่างที่เราอยากทานได้เลยนะคะ ได้ทั้งผักสดผักต้มเลยนะ ทั้งผักสดผักต้มมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลย ค่ะ ค่ะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ